บัดนี้ฝันอีกได้แล้วเอาอีกอะไร
แสดงว่า
มาแปดดอกไม้คู่หนึ่ง
ดวงวิญญาณเพิ่นพาหมู่
ดอกไม้สองคู่
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับผมวิสุภพรนะครับน้องนาเดียนะท่านผู้ชมครับ วันนี้เราเจอกันวันที่ นะครับ วันนี้เราเจอกันวันที่ 27 นะครับผมกุมภาพันธ์ 2568 นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรา มาที่ วัดป่านะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ตามหลวงตานะครับผมถือว่าวันนี้เป็นโค้งสุดท้าย นะครับวันนี้ตามฝันหลวงตานะครับผมว่าหลวงตาจะ วงกลมให้เราตัวไหนตามที่เราได้นัดหมายกันไว้นะครับท่านผู้ชม นะครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก่อนที่เราจะเดินเข้าไปก็มาถึงจุดนี้นะครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าจุดนั้นก่อนหลุมฝังศพ
ที่นี่เป็นหม้องฝังศพ
แม่นครับผม
เก่าเพิ่นก็เอิ้นว่าเฮ็ดอิหยังก่อน โบราณเพิ่นสิมีแบบนี้
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานขอเปิดปองเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอเปิดป่าเปิดเขา เขาไปหาหลวงตาอยู่ในข้างในแน่เด้อครับ สาธุ ขอเปิดปองเปิดทางได้ป่ะนี่สิเขาไปหาหลวงตา อยู่ในป่านะครับ ปกติหลวงตาเราสิอยู่ข้างในป่าเลยแต่บ่รู้จะเห็นเราบ่ได้นี่ นี้ก็
หลวงสิอยู่บ่
มีนมมาฝากหลวงตานะครับมัน
มาถวายหลวงตานำ
ได้เนาะหลวงตาเอ้ย
หลวงตาสิมาจั่งซี้ประจำหลวงตาสิมานั่งสมาธิจั่งซี้นะ
แม่นครับผม ใครที่ชมคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะท่านผู้ชม นะครับ สำหรับแนวทางของหลวงตางวดนี้1มีนาคม 2568นะครับโอ้เสียงนก
ย่างเข้ามานี่ เห็นเป็นเลขสี่
นะครับได้เข้าไปหาหลวงตาด้วยกันนะครับ
สี่
เห็นหลวงตาโอ้หลวงตาอยู่พอดีนะท่านผู้ชม นะครับ
ตาอยู่ ตาข้างหลังชัดอยู่
เจอหลวงตาพอดี
คือ57
หืม
บ่าวศักดิ์
ครับ
คือ57หรือ87
57หรือ87
คือ57หรือ87ท่านนะ
หลวงตานั่งสมาธินะครับผม
มือวันจันทร์ ถือเลข
อืม
ลาว3ตัว
ป๊า
ครับผม
ดหลวงตา
ก็ยังว่าคักหลวงปู่นั่งอยู่นี่ที่บ่าวศักดิ์
อืม ครับ
มีผู้หญิงมา8คนเอาดอกไม้มาให้หลวงปู่
อืม
2คู่
ครับ
ผู้หญิง
อืม
มีแต่ผู้หญิง เขามาทั้ง
อืม
เอาดอกไม้มาให้ ผู้หญิงมา8คนนะเอาดอกไม้มาให้2คู่
ครับ
บัดนี้ก็ หลวงปู่ก็ ตีจังไหนก็เลยตีตามนั่นล่ะพอดีโยมมัน
อืม
ก็เขียนให้ เลขมันออก528
ครับ
แม่นบ่มือวันจันทร์ เลขลาว
แม่นบ่
528
528
52
4528
4528
อืม
ยังว่าโอ
อ้าวนี่
้
แม่นของหลวงตาอีหลีเด้อ
อืม
นี่
นี่พศ
นั่นดิ
เห็นบ่
เออ
นั่นดิ
เขาเรียกหลวงตาอีหลีครับผม
4528เดี๋ยวพศหลวงปู่เกิด
จ้าพศหลวงตา
ไปถือเลขลาวเต็ม
อืม
เลยว่าโอ
แล้วงวดล่าสุด้นี่98
ก็มาอีก
8แม่นบ่98หรือ89แม่นบ่เมื่อวานหลวงตา
มือคืนนี่ออก 89
เมื่อคืน 89นี่เด้
ได้เลขหลวงตาอีกแล้วโอ้
เมื่อคืนออก89
โอ้ ให้ได้หลวงตาครับโอ้ยยังมาฝากหลวงตาครับเด้อนม
ป๊าด มาถวายหลวงตา
อัน ขอบคุณหลายๆอัน
ป๊าด4โตเลย
บัดนี้ฝันอีกได้แล้วเอาอีกอะไรตัวนี้ฝันได้บัดนี้
อืม ครับผม
บ่ได้แม่นสมาธิมื้อนั้นหลวงปู่ฝันได้เว้าเรื่องฝันจังไดจำได้บ่
จำบ่ได้หรอกตา
คิดเบิ่ง
ที่ว่าอิหยัง
หลวงปู่บ่ได้เขียนไว้หลวงปู่ฝันแบบใด
อืม
แต่ที่มานั่งนี่ผู้หญิงนั่นเขามา
ไส้ บ่ไส้มันที่ว่าได้แปลกันว่าไส้นั่น
ไส้ฝันว่ามีปลาในไส้
เออ
แม่นที่เพิ่นเอามาถวายนั่น
ปลา
ในไส้มันมีปลาคอปลาดุกปลา
แม่น
แม่นแม่นแม่น
เข็ง
จ้า
ครับแม่นแม่น
ตามปลาแต่หลวงปู่ก็เลยตีเอาพศเกิดเห็นบ่ได้เลขออกเลขเล่า
จ้า ก็เลย นี่ตัวที่ว่า7 788นี่คือตีไปว่าย้านมันเป็นเลขหมู่เลขตองเ
เออ
ยันเป็นเลขตอง
พราะว่าเป็นปลาหลายนะ
อืม
อันเห็นบ่798
798เมื่อคืนออก
ออกเพื่อนบ้านไปแล้ว
เลขออกเลขแต่เลขลาว
8 9 8
เต็ม
อืม
มานี่เลขลาวก็หลวงปู่ก็ตีถือคักโพด
อืม
บ่น่าสิตีคือคักแต่บ่ได้นึกเห็นทางนี้พวกนี้ได้
อืม
นั่งอยู่นี่ นั่งอยู่นี่นั่งโดนเติบ ผู้ยิ่งเขามาบ่ได้มาทางนี้เขามาทางนี้
อืม ครับ
เขามาขังขัว มาโอ้มาหลายคนเลย
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนได้ไหม
ผู้หญิงได้มาหลายคนเนาะว่ามา8 คน
อืม
มาหยังน้อโยมคือหลายแท้
วิ่งมา8
เอาดอกไม้มาถวายหลวงปู่
อืม
สองคู่
ครับ
ดอกไม้มาถวายสองคู่ว่าเลขเล่าออกมือแรงว่าสันเถาะ มือแรงนี่เลขเล่าสิออกมานั่งยำเจ้า
จ้ะ
ก็เลยว่าโอ้ตีจังไหนเนาะ
อืม
มานี่ละมากราบ มาหยังแล้วโยม อันผู้เขาเคยมาตะกี้แหละแต่ปีกาย
จ้ะ
โอ้ยมาหาหลวงปู่ได้ยินข่าวว่าหลวงปู่มา ก็เลยมาว่าสัน
อืม
หาโศกหาลาภนำหลวงปู่นี่แล้วว่าสัน
<chuckles>
มันก็บ่มีแล้วโศกลาภว่าสันก็แล้วแต่ดวงชะตาวาสนาแต่ละคนเด้อโยมว่าสัน
อืม
มาก็ดีแหละอาตมาสิเว้าให้ฟังอาตมา นั่งวังเสาร์นี่มีผู้หญิงเขามาหา8 คน เอาดอกไม้มาถวายสองคู่
อืม ครับ
เจ้าแปลบางทีเราเจ้าแปลจังไหนอันนี้บ่เป็นฝัน
แต่เรื่องจริงไหมครับ
สมาธิเรื่องจริง
สมาธิ อืม
ตัวนี้เรื่องจริงสมาธิ
มาหาสองคู่
อืม
สองคู่
เจ้าแปลเป็นบ่
แต่สองคู่ก็เป็นสี่
เจ้าแปลเป็นบ่ว่าสัตว์
อยู่ในสามต้น
คันเจ้าแปลเป็นเจ้าก็แปลให้หลวงปู่เบิ่งอันนี้บ่ได้ฝัน
อืม
บ่ได้ฝันอันนี้สมาธิ
สมาธิ
เข้ามา บ่ฮู้แปลดอกหลวงปู่เพิ่นว่า
อืม
บ่ฮู้แปลกับผู้หญิงกับ8ก็เป็น8ตัว2ก็เป็น2หลวงปู่เลยว่าจังซี่
อืม
ก็หานี่ก็ผู้หญิงก็บ่หาก็6เอาจังซี่เอาเป็น528ไปเลย
อืม
นี่ล่ะคันเจ้าซื้อเลขเล่าเจ้าก็ซื้อแน่เด้อเลขเล่า หรือสิเลขใหญ่หรือยังก็บ่จักแต่
จ้ะ
อืม
มันได้จังซี่ข้อยก็แปลจังซี่แบบ
ครับ
บาดเลขเล่าออกมา
เต็มเต็มเลย
บาดนี้ก็สิบ่ซื้อว่าให้โยมมาแล้วมาเลยให้โยมเลยบ่ซื้อ
จ้า
อืม
หลวงปู่ก็มาอยู่ว่าหลวงปู่ บ่เสี่ยงเลขเล่าบ่ บ่เอาดอกเลยว่า
<chuckles>
เพราะว่าเฮาเว้ากับโยมไปแล้วก็เลยบ่อยากเว้านะ
จ้ะ
ครับ
กันหาโยมถือก็ดีว่าซั่นเนาะ
อืม
บาดออกมาหา4528
<chuckles>
เต็มเลยจะแม่นคัก ปาด ปานนั้นหลวงปู่ผมไปถามหลวงปู่ก็บ่เว้าห่วยบ่เว้าแล้วของหมู่นี้คันผู้ใดถามก็เว้าตัวนอว่าซั่น
จ้ะ
ครับ
แนวซ่าก็บ่ว่าหลวงปู่ใดตัวใดจังซั่นจังซี่เป็นนั่งได้ตัวใด
จ้ะ
อืม
ซ่าก็บ่ว่าผมก็บ่เว้าแล้วว่าผมก็บ่ได้ฮู้คือกัน
<chuckles>
นั่นที่หลวงปู่วัดมันสิรวยบ่ยากได้เพิ่นว่า
อืม
เมื่อคืนนี่ เพิ่นซื้อถูก เพิ่นได้ เท่าไหร่ 5,000 กว่าเพิ่นมาให้หลวงปู่200แต่เช้า ไปบิณฑบาตเพิ่นจกให้หลวงปู่
อืม <chuckles>
เอาไป หูจักเว้าแน่เลขเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> ให้200ได้ 5,000 กว่าเพิ่นว่า
อืม
ก็ดีดีดีตัว
ครับ
มันนี่หลวงปู่ ตัวนี้ฝันในบ้าน
ครับ
ค่ะ
ที่เว้าเรื่องฝันเด้อ ฝัน ตี 3 กว่าๆตี 3 ครึ่ง ตัวนี้ฝันคักๆละ
อืม
มานี่ ฝันว่า เขาเอาควายมาให้ควายบ่แม่นควายเป็นสาวเด้
อืม
ควายเป็นสาวบ่แม่นควายเฒ่าบ่แม่นควายหยัง
จ้า
อืม
ควายเป็นสาวควายแม่
อืม
เขาเอามาให้กับหลวงปู่ก็จับเอาเสือกมันหลวงปู่เอามีด ขูดทั้งขางมันขางขวา
อืม
ขนมันยาวเลยเอามีดข
อืม
ูดทั้งขางมันขางสิขางขวาควาย
ครับ
โอ้ย
แป้นเอ็ดเลียดบัดนี้ก็จูงไปผูกไว้
อืม
จูงไปผูกไว้ จูงไปผูกไว้บัดนี้เห็นเขาเอาควายมาผูกไว้เต็มอยู่บนหันแต่ว่าจักโตบ่ได้นับ
อืม
ผูกน้ำควายเขานั่นล่ะ
ครับ
ควายสาว
ควายสาว
โอ้ยสาว
นะ
โอ้ยสาวไม่ผูก
ควายผูกไว้ หรือว่าเลขมัน
มันสิอยู่บ่หลวงตา
หรือเลขมันสิ มี อยู่บ่
อยู่แต่เราไปผูกไว้เนาะ
ไปผูกไว้ บัดนี้มานั่งในนี่กันบ่ในนั่งในต้นไม้แนมไปเห็น57เด้
เห็น57บ่
57นี่ได้ยังเป็นหาอยู่นี่
อืม ครับ
รูปละล่ะรูปละ
อืม
รูปแน่แต่ว่าแนมไปสิเป็น57ในต้นไม้เท่านั้นเอง
ครับ
นะ ตัวหาตัวนั้นที่แรกขึ้นใหม่ต้นหาเป็น57
มองคูดๆนำบ่หลวงตา
57
แต่ว่าบาดนี้หลวงปู่ มาสักลองเสารูปลองว่าบางทีเป็นมันสิเป็นอย่างเขาว่า
ผม
ควายเป็นสาว
ผมแปลบ่เป็น <chuckles>
ควายเป็นสาวควายก็สี่ ควายสาว
ควายเป็นสาวบ่แม่น
43
คิดว่าเลขงวดนี้
อา
มันสิมี บ่สูงหรอกคิดว่ามันสิมีก็ต่ำๆ
บ่สูง อืม
มานี่หลวงปู่สิแปลจังซี่เด้อให้บ่าวสักเอาไปแต่
ครับ
ขันแม่นเขาถามญาติโยมว่าหลวงปู่เล่าฝันแม่นอยู่ดอกว่าความฝันให้เขาฟังว่า
อืม
เขาจูงควายแต่ว่าให้เลขมาไปแล้ว
ครับ
บัดนี้เขาจูงควายมาให้ หรือเลขมันสิอยู่
อืม
คือว่ามันจะอยู่
แต่มันถือถึงเลขเล่าสอง
แม่น
สองรอบ
ทั้งวันจันทร์ทั้งวันพุธออก
สองงวดซ้อน
สองงวดซ้อน
มื้ออื่นนี่วันศุกร์
มื้ออื่นวันศุกร์ก็สิ
อืม
มานี่หลวงปู่สิแปลจังสี่เด้อ
ครับ
หลวงปู่ตีควายนี่เป็นสี่
เขียนไว้เด้อแป๊บหนึ่ง
เป็นสี่
ตีควายเป็นสี่
มานี่ตีควายเป็นสี่คิดว่ามือนี่ไปจับจุ้งควายผูกหลวงปู่ว่า4 5
สี่ห้า
45
ขันเลข 3ตัวนี่
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
หลวงปู่สิตีเป็น8 4 5
845
หลวงปู่ตียังสิ
ครับก็ตามหลวงปู่ตีนั่นแหละครับ
ตีเป็น845เท่านี้ละเลขคุ้มเดียว
ปากกากันเนาะ
เลขขุมเดียว
หลวงปู่ว่าเลย
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเขียนแถวล่างก็ได้ เพราะว่าหลังจากที่หลวงตาปล่อยเลขให้แล้วหลวงตาฝันดีมา ตลอด
ฝันดีคักเลยฝันว่าได้เอาไปผูกไว้เลยคุ้ย
เป็นเอียก่อนหลวงตาแปลว่าจังไดก่อน
หลวงปู่ ขันตีจ่อๆเลข2ตัวนี่คือตี45
45 2 ตัวเนาะ
45
2ตัวนี่45
อืม
หัน3ตัวนี่ คุ้ยนี่มัน คุ้ยมันเป็นคุ้ยเฒ่าบ่เป็นคุ้ยเป็นสาว
อืม ครับ
คุ้ยนี่มันสิเป็น4
4
4
มานี่ไปจับผูกเอาแล้วก็มือขางหนึ่งได้เอามีดแถขนมันหลายนะคุ้ย แถเกี้ยงเมื่อขางหนึ่งได้
อืม
มันก็จูงไปผูกบัดนี้ก็เห็นคุ้ยเขาน่ะเต็มหลายอยู่ คุ้ยเขาน่ะก็บ่มีคุ้ยเฒ่าหรอกมีแต่คุ้ยหนุ่มคือกัน
ข้วยสาวก็สิ3เลย4 3 5มือ5จูงข้วย
หลวงปู่ตีเอาว่าแต่ก่อนหลวงปู่
จัง
ฝันเห็นคุ้ย ฝันเห็นคุ้ย คุ้ยส้นกันเทหนึ่งฝันเห็นคุ้ยถูกันหนึ่งมันเป็น 8 บัดนี้เลยว่าขัน8มานี่
เป็น 8
มันสิมาอัน845หรือ 745
8 เขียนให้แล้วเลย845
845หรือ745
ตัวนี้คือเพิ่มเติมเนาะ
ตัวเพิ่มมีเท่านี้แหละตี
คันบ่เพิ่มก็คือซ้ำว่าเลขอยู่
อืม
ขันโมเพิ่มก็ว่าเลขมันสิอยู่ในนั่นแหละอยู่
แม่น ในอยู่
อืม
ในบัก 2 248
ในนี่ แม่นจ้ะ เพราะว่ามันก็ติด85 กับ75อยู่
อืม
มันติดบัดนี้แนมไปมันหา7ว่ายันมีอยู่วงเสา
นี่กกใหม่เนี่ยสวัสดีครับ
ลงใหม่ยังมีหา7อยู่
อืม
กะฝันจังสี่แล้วบ่ได้ฝันอีหยังหลาย
ครับ
บ่ได้ฝันอีหยังหลายก็สิบ่ฝันหลายนี่คัน เพราะว่ามาสวดมนต์
อืม
ไปสวดมนต์อยู่เหงานั่นแล้วก็ไปนั่ง
อืม
ที่ว่าฝันเห็นไส้นั่น
ครับเห็นไส้
จ้ะ
ฝันเห็นไส้มีปลาสามอย่าง
เพิ่นเอามาถวาย
อืม
ปลาคอปลาดุกปลาเข็ง
ครับ อืม
มือนั่น ฝันว่าเห็นไส้ปลาในไส้หลังใน
ครับ
แต่มือคืนนี่ ฝันว่าได้จับคุ้ยเอาไปผูกไว้อย่างดีผูกอย่างดีเลยเด้
โอ้ผูกไว้อย่างดีอยู่เลย
คุ้ยเป็นสาว บ่เป็นคุ้ยหนุ่มโอ้บ่เป็นคุ้ยเฒ่า
อืม อืม
จูงไปตอกลักผูกไว้ ข้างหนึ่งขนคุ้ยนั่นขนมันหลายหลวงปู่แล้วเอามีดแถขนข้างหนึ่ง
อืม
งามคุ้ยแม่สาวจูงไปจูงไปจูงไป ก็ไปพ่อคุ้ยเขาเต็มอยู่ แต่บ่มีคุ้ยเฒ่า
ครับ แสดงว่าบ่สูงเนาะ
แต่ว่าตอนนั้นตาเฮาแปลหยังตาเฮาคือได้เขียนพศหลวงตา หลวงตาว่าอายุหลวงตาเท่าไหร่นะ
อายุ2485
บ่มันไออายุหลวงตาไหมอายุหลวงตา
อีหยังล่ะจำ อายุ 8 84 ย่างเข้า84ได้4เดือน
80 84 85 จ้าเออสิเออนี่
อืม อยู่ในนี่พอดี
4 เดือนเออ แล้วก็ไอ้85นี่คือสิ
อายุพศ
พศเกิด
2485
เพราะว่าเพิ่นเอาปลาไปถวายหลวงตา
อืมเออถวายหลวงตา
เอาปาไปถวาย
ก็เลยว่าเอ้า
ก็
อาจสิเป็นอายุ
เลยมันสิออกนำพศ
หรือว่าพศจังซี้นะ
อืม
พศ2485ก็อายุมันก็84
อ่า
84 85อยู่นำกันเนาะตอนนั้นเนาะ
มันอยู่ในวงเดียวกันปลาก็เป็น8
ก็เลย
เออแม่น
ได้ขีดเลข3ตัวนี่ไว้เด้เพราะว่าอายุกับพศโอ้อายุกับพศเนี่ยมันอยู่นำกัน
อืม
มันนำกันก็จัง
เดียวกัน
แม่นก็เลยได้ขีดไว้เห็นบ่
มาน่ะ
อืม
แต่ที่แรกๆเลย
แต่ก็ยังว่าอายุกับพศนำกันคือไปฝันเห็นปลาอยู่ในไส้
อืม
อ่า
ปลาใหญ่ปลาก็คิดว่าเป็น8
อืม
อ่า
เขามาให้ก็เขามาถวายก็มามือก็เป็นหา
ใส่ อืม
เลยมาสรุปเบิ่งแล้วมันพศหลวงปู่เกิดนี่
ใส่ 4
อืม
เออมา
ครับ
2485
ตรงกันเบิดเลย
ก็เลยได้ลงไว้
อืม
อืมจัดเจน
2485บาดนี้มานั่งนี่ แม่ออก8คนเอาดอกไม้มาถวาย
เออ
สองคู่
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 ก็เลยหลวงปู่เลยตี มันก็ว่า คิดว่าแม่ออกก็เป็นหาว่าซั่นนะ
แม่นค่ะ
อืม
มีแต่ผู้หญิง
ผู้หญิง
ก็เลยตีให้เรานั่งอยู่นี่เอา
อืม
ตีเอาตีเราอันโยมโอ้ยขน้อยตีบ่เป็นดอก
อืม
อืม
ให้หลวงปู่ตีให้ ตีให้ก็เลยว่า อัน528แล้วโยมว่าซั่น
528
ก็ไปซื้อ เลขเล่านำเด้อว่าซั่น
อ่า
ยักซื้อบ่ซื้อคือสิบ่ซื้อคันแม่นถือก็ต้องมาหาคันแม่นซื้อเนาะ
อ่า
หรือก็อาจสิบ่มาก็ได้
เรือสิได้น้อยก็เลยว่าโอ๊ยเนาะ
ปัจจุบันโอ้ หลวงปู่มาอยู่บ่ว่าอะไรสัตว์ต่อยเพิ่น
อืม
แต่ว่า
โอ้เพิ่น
เลขที่หลวงตานั่งน่ะมันตรงกันเบิดเลยเดะ
อืม
หลวงตาว่าเลข โอ้อันนั้นเพิ่นเอาดอกไม้มาถวายแม่ออก8คน
เอาดอกไม้มา
ไอ้ดอกไม้ 2คู่
ส่งไม้สองคู่
2คู่น่ะมันก็เป็น4
เป็นสี่
อ่า
เป็น4แม่ออก5น่ะมันก็คืออยู่ในตัว 4ตัวเบิดเลย
อยู่ใน เลข เลขฝันไอ้พศ
เลขที่หลวงตามานั่ง
ปีเกิดหลวงตาเออ
มันพ่อสอมันระวังเด็กไงได
แม่นค่ะนี่
อืม
หรือสิออก
เล่าอื่นบ่
มืออื่นนี่เล่เล่าหรือ
<laughs>
กันออกกัน48 485เลขเล่ามันบ่ไปไกลใดมันก็สิอยู่นี่ล่ะ
อืม
ซาต่อยแล้วว่าเว้ยมีหยังก็เว้าสู่ฟังในแม่เพิ่นว่า
<chuckles>
บ่ถามหลวงปู่แล้ว เนี่ยบ่ถามเนาะ คือหลวงปู่นี่คันบ่มีคนถามหรือบ่มีคนมาหานะเฮาสิบ่เว้านะ
จ้า
สิบ่ย่างไปบ้านไปเมือง
อืม
คือประมาณว่า
แม่นโยมถามแล้วก็บ่เว้า
ถ้าอยากได้ก็ถามเอาจั่งซี้
อืม
คันอยากได้เขาถามให้เขามาหาจังซี่
แม่นบ่หลวง
ครับ
คือแม่นหลวงปู่ ก็บอกเขาแล้วล่ะมื้อนั้นว่าโยม อันเท่าที่มาหานี่ย่างหาสิเมื่อแล้วเด้
เออ
มากุดนี่ก็บ่เห็นไปกุดน้ำเห็นย่างลงไปลงมาสิเมื่อนะเอ๊ะเป็นหยังคือยังทางแป้นเนี่ยเพิ่นว่าหลวงปู่เราเคยนั่งในป่า
เออ อืม
นี่ก็ย่างมา
ครับ
พอ เอามาจากไหนนะโยมโอ้ยมาหาครูบาใหญ่นี่แหละเพิ่นว่า
<chuckles>
มานั่งคุยกันโดนเติบกับหลวงปู่ก็เลยว่า บ่ได้เลขได้เบอร์ดอก โยมเอาจังซี่ ข่อยว่าข่อยนั่งบ่ได้ฝันบ่ได้หยังก่อนเจ้าสิมานี่
อืม
มีโยมเขามาหาข่อย8คนถือดอกไม้มาให้ข่อย2คู่ ถวายข่อยมาขังขัวข่อยก็หยิบเอาข่อยนั่งใส่จังซี่แหละว่า
อืม อืม
ตีให้ตีบางทีเราขันเจ้าตีเก่ง โอ้ยบ่ฮู้ดอกหลวงปู่ ให้หลวงปู่ตีให้ ก็เลยว่า2ก็เป็น2 8ก็เป็น8ก็สิเอาหาขึ้นต้นก็ว่าผู้หญิงเป็นหา
อืม
โอ้วันมันสิถือ บัดนี้ว่าสิซื้อกับซาต้อยเพิ่นว่าโอ้ได้หายโยมไปแล้ว บ่ซื้อดอกเว้ย
เออ <chuckles>
<chuckles>
จังซี่นะก็เลยบ่ซื้อ
ก็เลยออกอีหลี
ก็เลยออกอีที แล้วออก8เมื่อคืนนี่ออก8 9
อืม
89ก็เป็น
ถูก 789
มาเบิ่งมื้อคืนคือกันว่าอ้าวเลขหลวงตาเข้าเลข
ออก8 9มัน
เพื่อนบ้าน
เขาเลขลาวเนาะ
อืม
จ้า
เลขนี่งวดที่มานี่หลวงปู่ ขันแม่นหลวงปู่ซื้อหลวงปู่ซื้อ45ประตูเดียว
45แสดงว่าหลวงตามาสอบ45เดี๋ยวให้หลวงตา
มัก 45
วงกลมให้เนี่ย
มัก 45
ว่ามาวันนี้นะครับเรามาโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะให้หลวงตาวงกลมให้เลย เลขสอบอ่ะ
45
ครับนี่มันได้หลวงตาให้หลวงตา
มัก 45เลยเลข 2 ตัว
วงกลมให้เลยครับ โอ้ตาวงกลมให้เลย
45
45
คันเลข3ตัวนี่คันติด7นี่ลงตัวนี้พอดีเลย
อืม
คันติด7
ครับ
หน้านั้นน่ะหลวงตาหน้านั้นบ่มักบ่หน้าที่แรกอะ
ครับ หน้าที่แรกนี่มันเป็นพศ คิดว่าเป็นแนวนี้คิดว่ามันสิออก มันสิถือแล้วนั่นละเพราะว่าข้วยผูกไว้แล้ว
อืม ครับ ครับ
นี่เด้45มันมีแค่นี้นี่ก็
อืม
45นี่ก็
ครับ
จ้า
45อัน มันก็ลงโตเท่านี้
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้คือฝันแรก
นี่กับพ
ครับ
ฝันแรกก็คืออยู่ได้
ศตัวแรก7585นี่
อืม
คือตัดออกจากตัวนี้ล่ะ
ครับ
อืม
85นี่พศ2485
อืม
นะหันมันลงมันก็ลง75ลงกูว่า
จ้า
แม่นครับ
ก็บ่ไกลดอกเนาะ
ครับ
บ่ไกลจ้ะ
เอา
อ่ะก็เป็นแนวทางเด้อ
คำนี้ก็ขอให้
ก็อย่าลืมพ.ศ.
FC
หลวงตาเด้อ
อย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืม
พศเอาลองมา คิดว่า คันแม่นบ่เตียวงวดนี้คันแม่นถืองวดนี้ก็มันสิถือไปได้บัดนี้
อืม
มันบ่ถือมาโดนแล้วคันถืองวดนี้มันสิต่อเลยได้บัดนี้
จ้า
อืม
ดีบ่ดีต่อยาวเลยได้
ครับ
คันถือบัดนี้
แม่นคืองวดที่เราไปหาหลวงตาอยู่
เออ
คันถือมันสิต่อไปเลย
แม่น ตัวเหนือเนาะ
ต่อไป2งวด3งวดมันสิไปจังซั่นได้เลยมันจังสิผิด
อืม
แต่นี่มันบ่ถือมา จักเถื่อแล้วบ่สักมานี่
แม่น
3เถื่อแล้วบ่ถือ แต่มันมาเข้าแต่เลขลาวได้บัดนี้
แม่น
อืม
ถือเลขลาว งวดเบาซักมางวดนั้นกูก็ถือเลขลาวโตด
อย่าให้หลวงตาถือแล้วเขาสิได้
ได้ 3,000 หลวงปู่ได้ 3,800 3,900
พอได้ FC ได้ร่วมสร้างเนาะเพราะว่าหลวงตาอยากเฮ็ดกุฏิเพราะหลวงตาก็
นั่นล่ะ ในความคิดหลวงปู่นี่ก็อยาก
เฒ่าแฮงแล้วเลาว่าขึ้นเรือนยากว่า
ได้อยากให้ญาติโยมนี่ได้ ก็คิดดีใจอยู่ดอกบ่าวสาวว่า
ครับ
มาอยู่ในป่าครั้งนี้ก็แบบว่าเฮากับ อายุก็หลายแล้วก็เลยมา
จ้ะ
ครับ
ก็ถือว่าเจ้าของนี่อายุหลายก็อยู่แบบธรรมดานะ
ครับ
อืม
อยู่อย่างในป่าจังซี่แหละ ทุกมื้อสันเขาแล้ว
อืม
ขันบ่มีโยมมาก็ จะมานั่งนี่ก็ไปนั่งพูน เท่านี้ล่ะ
อืม ครับ
ขันตั้งใจนั่งขันมานั่งอีหลีนี่ขันบ่มีคนนี่ บ่มีผู้ใดกับผู้หนึ่งได้บ่สักตั้งแต่หลวงปู่ปฏิบัติมานี่
อืม
แต่กี้หลวงปู่ย่างไปโน่นกงบกไปนั่งโน่นกงบกนี่ไปนั่งข้าวเดียว นั่งประมาณ10 นาที10 นาที15 นาทีนี่
อืม
สิมีโยมเข้ามาโลดได้
จ้ะ
ในสมาธิ
อืม ในสมาธิ
โยมผู้หญิงผู้นี้ล่ะสิ ติดต่อยหอยตามหลวงปู่อยู่
อืม
อืม
นี่หลวงปู่ก็มานี่มานั่งก็มาอีกแล้วนี่
แสดงดวงวิญญาณเพิ่น
มาอีก
อืม
นี่เนาะ
ไปอยู่พุ่น เก็บดอกไม้มากราบหลวงปู่ไปยามใดก็ไปน้ำยามนั้น
อืม
ผู้หญิงผู้นี้อายุบ่ทันแก่ดอก
ครับ
นี่ก็มาหมู่ว่านก็อายุบ่แก่
อืม
ยังหนุ่มๆอยู่แต่ว่ามาหลายคน
อืม ครับ
สุดเทื่อเพิ่นสิมาสอง มาคนเดียวแต่มื้อว่านน่ะมาแปด
มาแปลกเลย
แสดงว่า
มาแปดดอกไม้คู่หนึ่ง
ดวงวิญญาณเพิ่นพาหมู่พวกเพิ่นมาถวายดอกไม้หลวงตา
ดอกไม้สองคู่
แม่น
กันละคันหลวงปู่ก็อยู่แบบสบายใจอยู่หลวงปู่ว่าโอ้ยบ่ถือก็สร้างดอกสักวันหนึ่ง
ยังเป็น
สักวันหนึ่งเนาะหลวงตาเนาะ
สักวันหนึ่งต้องถือต้องได้ว่านะ
เฮ็ดแนวทาง
FC ต้องเข้าใจด้วยว่าตรงนี้เป็นป่าช้านะ
แต่ว่าเลข3ตัวเอาไปให้เขาเบิ่งเตียนละเลข3ตัวนี่อันสูตรที่เข้าเจ้าส่งมาให้โดนและล่ะ เขาสูตรมาแต่หลวงปู่มาเฮ็ดเบิ่งแล้ว15งวดผิด2งวด
อืม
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 เลข3ตัวตั้งสีเบิ่งตีเว
ใช้ตัวใดจ้ะนี่บ่
ตั้งสีลงใหม่
ตั้งชื่อลงให้
เลขเกณฑ์หมอเอาลงหนาใหม่ก็ได้
หน้าใหม่เนาะ
เลขเกณฑ์อย่าปนกันใส่ทั้งหลังก็ได้
เดี๋ยวเพิ่นกัน เป็น
เลขเกณฑ์สูตรพิเศษน้อยๆแต่ละงวด
จ้า
สูตรพิเศษ
แต่ว่างวดนี้เขาให้ตั้ง4
ครับ
เลขเกณฑ์สูตรพิเศษ
ตัวนี้สิบอกอีกเนาะ
ต่างหากแล้วแต่เอาให้โยมเอาไปคิดเบิ่ง
เลข อันนี้ เลขเกณฑ์สูตรพิเศษ
พิจารณาเอาเนาะ
ทุกงวดเลยบ่มีพลาด15งวดนี่ผิดงวดหนึ่งมันสิมีเขาให้ตั้ง4
จ้า สี่นี่เล่นบ่คะ
4ลงไปแล้วก็5 ต่อมา
สี่
หาต่อ
5 บ่5ต่อมา6ต่อมา
หก
7
เจ็ดนี่บ่
8
7
เก้า
9มีเท่านี้
มันสิอยู่นี่บ่หลวงตา
15งวดนี่ผิดงวดเดียวในเลข3ตัวนี่
ก็คือเราจับเอานี่แม่นบ่
จับเอาลังเทื่อ หลวงปู่จับเบิ่งมันสิ มันสิมาจังสี่ มันสิมาจังสี่มาจังสี่ มาจังสี่มาจังสี่
ครับ
ขันตรงก็คือตรงเลย7 4 5 5 8 6 8เลย ขันตรงก็ตรงเลย
มันเป็นเลขแต่เราสิจับเอาว่า
นี่มัน ขันมามาสิมา4 5มา4 5ขันมา4 5ปั๊บ ขันมา6สิลงมา6 8ขันมา5ขันมา4 5ก็มา5 9มา5 7
อืม
เอาไว้เด้อให้เขาทดลองบอกว่าเลขสูตรพิเศษของหลวงปู่
เลขสูตรพิเศษนะครับผมใครเห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะครับ
ไปเข้าเบิงสุคน SMC สูตรพิเศษ
หลวงตาแจกสูตรพิเศษให้เราไปคำนวณ
แจกสูตรพิเศษ คือเลขอันนี้ก็
ในงวดต่อๆไป นะครับ แล้วก็งวดนี้ด้วยนะครับ
ลูกน้องให้มาคือกัน
จ้ะ
นักคำนวณเลขเขาสงสารว่าหลวงปู่เฒ่าแล้วอยากให้หลวงปู่เอาสูตรพิเศษเนี่ยมาแบ่งปันญาติโยมเนี่ย
จ้ะ จ้ะ ถ้าผู้บ่อยากจับก็
ก็แล้วแต่
เอาเลขความฝันหลวงตานี่ล่ะ
นี่เด้อความฝันหลวงตานะครับให้ดูอีก
แต่ว่าหนู
จัง
วงกลมให้เรียบร้อย
น่ะเชื่อว่า อาจเลขหลวงตานั่นจะเข้าแต่ที่แรก
ใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
แมนอยู่
คือมันคือให้หลวงตาเอาปลามาถวายแหม
ปลายังว่ามีแต่ปลาตัวใหญ่เต็มไส้
แม่นเต็มไส้
เต็มไส้ปลาดุกปลาคอปลาเข็ง มานี่ก็ เอามานั่งกับเขาเอา ดอกไม้มาถวาย มานี่ก็มาได้คุ้ยผูกไว้
นั่นล่ะห้วยผูกก็คืออยู่คันเว้าตามภาษาก็คืออยู่
คืออยู่ ถ้าลองถ้าซ่องเมือง
เลขมันจะอยู่
ครับ
ต่อไปมันสิ เขาลักเกณฑ์ใดบ่ ก็มีซ้ำนี่ล่ะวันนี้เด้อ
ก็ตามนั้น ครับผมหลวงตาครับโค้งสุดท้ายแล้วก็
จ้ะ
ขอให้
จ้ะ
FC เฮามีโชคมีลาภเด้อนะครับผมเผื่อเราได้มาร่วมทำบุญ
ขอให้ FC ทั้งหลายทุกคนที่ได้ฟังหลวงปู่
ครับ
ที่ได้เอาเลขหลวงปู่ไปคิดพิจารณาเบิ่งบัดหาบุญวาสนาได้
ครับ
สร้างร่วมกับหลวงปู่
แม่นครับ
ต่อไปก็จังค่อย เบิ่งแย่งกันไปเรื่อยๆ
ครับคือหลวงปู่ก็อยากได้กุดเนาะกุด
อยากจะทางกุดกระดินกระถมไว้ได้ละ
แบบ แบบย่างของง่ายๆบ่ต้องขึ้นบันไดหลวงตาแล้วแก่แล้ว อายุหลายจังซี่ไหมครับ
ขึ้นยากลง
อายุมัน
ขึ้นยากลงยากผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ยาก
ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเด้อครับผมวันนี้1มีนาคม2568นะครับกับเลขของ
จ้า
หลวงตาวัดป่านะครับท่านผู้ชม นะครับโอเคนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ